สวัสดีครับ ผมอ่าไอเอิร์ธชอบเทรดนะครับ หรือว่าที่เห็นในช่องนี้คือรีบลงทุนครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งคืออ่าอาจจะอัดคลิป TikTok ไปช่วงแรกนะครับ โอเคครับ เรามาดู บี ที ซี กันก่อนเลยนะครับ บี ที ซี นะครับอ่าใน TikTok เห็นเนาะ โอเคครับอ่าในโซนเนี่ยครับ เป็นโซนที่ผมมองเส้นสีขาวเนี่ยคือ volume แน่นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับ volume มันมีการย้าย ถ้าดูใน สี่ เห็น volume อยู่โซนที่ให้อยู่ day คืออยู่นี่ครับ ซึ่งผมก็อ่า B ไม่ได้สวยมากนะ เห็นไหมครับ ผมก็ไม่ได้ B จุดสวยมากนะ ผมก็ B โซนประมาณนี้ไปครับ จากจากจุดที่ผมเห็นพูเนาะ ผมก็ B ขึ้นไปครับ อ่า ต้องเปลี่ยนเส้นก่อนเนาะ เป็น B โซนนี้ครับ แล้วก็เราก็ประกาศว่าจะ เอส แอล โซนนี้ครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นไปก่อนเนาะ เรามีเป้านะครับ ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ที่ประมาณ อ่า ลุ้นนะครับ ลุ้นนะสำหรับผมนะครับ ผมลุ้นนะครับ โซนประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน ก่อน ถ้าผ่านได้ก็ไป เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ด เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ย เป็นตัวลุ้นของจริงครับว่าเขาจะทำ ทำยังไงต่อนะครับ ถ้าทรงนะครับ มันวิ่งต่อไปถึง แปดหมื่นสองพัน ได้ อาจจะเป็นการย่อสักครั้ง มาโซนประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วอาจจะพุ่งต่อไปที่ เก้าหมื่นหกพัน ได้อย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ สำหรับตัวผมเองเนาะ ผม ผมมองเป็นภาพนี้นะครับ โอเคครับ อ่า ในส่วนถัดไปนะครับ ถ้าใครอยากไปตามดูก็ไปตามดูในช่อง YouTube ต่อได้รีบลงทุนนะครับ โอเคครับ ในส่วนถัดมานะครับ เป็นส่วนอย่างเหรียญนะครับ meme coin ต่างๆนะครับ อ่า ถ้าใครตัดติดตามมาครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี list เป่งของผมเนี่ยอยู่นานแล้ว แล้วก็เป่งนะครับ เป็นตัวที่ตอนแรกติดลบเยอะมากนะครับ น่าจะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซนนะครับ มัน มันหนักเนาะ แต่ว่าต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็ผ่านพ้นวิกฤตขีดอันตราย ไม่ค่อยได้ดูมันเลยนะเป่งเนี่ย อ่า โซนนะครับ เรามองกันไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จริงๆผมมองโซนแรกไว้ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ ผมอาจจะ ที พี ออกสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เรากันหน้าทุนแล้วก็ลุ้นยาวเนาะ ลุ้นยาวไปไหนครับ ลุ้นยาวมา สี่จุดหกหนึ่งแปด โซนแรกก่อน เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาผ่านไปได้นะ เราก็มาลุ้นโซนบนต่อ จริงๆถ้าผ่าน สองจุดหกหนึ่งแปด เราก็มาลุ้นโซนบนเลยก็ได้ครับ โซนประมาณ หนึ่งจุดสี่ ได้ไม่ยากเย็นนัก มากมายนักนะครับ ในโซนนี้เนาะ โอเคครับ ในส่วนถัดมา เหรียญอะไรดี Ethereum ดีกว่าครับ ที่มีโอกาสเป็น อ่า อี ที เอฟ นะครับ อ่า ไอ เอส ไอ ของผมก็มีการตัดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมใช้ ไอ เอส ไอ ไม่เหมือนคนอื่นเนาะ ปรับเลขกันใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ลุ้นนะครับ ง่ายๆว่าเราผ่าน แล้วเขาต้องผ่านโซนนี้ให้ได้ อ่า แล้วก็จริงๆนะครับ ถ้าผ่านโซนนี้ได้เนี่ย เป้าก็ ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ เป้าแรกนะครับก็ยอด high เดิมครับอ่าประมาณสี่ สี่พัน สี่พัน สี่พันหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะแต่ถ้าผ่านอ่าสี่พันสี่ไปได้นะครับเรามีเป้ามาลุ้นอีกโซนหนึ่งครับคือ high เก่านะครับ high เก่าเนิ่นนานนะที่เขาทำมานะครับก็เป็นโซนประมาณ สี่พันแปดร้อย นะถ้าถ้าเราลุ้นถ้าเขาผ่านไปได้อีกนะครับ อี ที เอฟ มาแล้วมันสวยจริงๆเนี่ยเป้าไกลๆครับของผมคือ แปดพันแปดร้อย ถ้าหลุด แปดพันแปดร้อย ไปก็หมื่นกว่าได้เหมือนกันนะครับไม่ไม่ไม่ยากเย็นนักนะครับสำหรับ Ethereum เนาะอาจจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งในการไป แปดพันแปดร้อย หรือ หมื่นสองพัน นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมว่าไม่แย่นะครับอ่าและตัวอื่นๆนะครับก็ยัง เป็นตัวที่ผมยังเก็บอยู่เนาะเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปรายละเอียดแยกย่อยนะครับวันนี้มาพูดถึง PENG ก่อนเนาะแล้วเพื่อนๆตัวไหนอยากให้มองเหรียญอะไรเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวผมไปดูด้วยแล้วก็ถ้าสนใจผมก็คงบอกว่าผมเก็บหรือไม่เก็บนะครับอ่า ยังไงนะครับฝากติดตามทาง TikTok แล้วก็ ทั้งช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube ในช่องรีบลงทุนนะผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ดูนะครับเพราะว่าก็ผมต้องบอกว่าที่ผมตั้งว่ารีบลงทุนเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนน่ะอ่ารีบใช้เงินในการลงทุนเพราะว่าอ่าทบต้นมันสำคัญจริงๆครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับรีบลงทุนอย่าลืมติดตามไอชอบเทรดแต่จริงๆมันคงยากครับไม่มีไอไอชอบเทรดมาติดตามอันนี้ครับอ่าใครอยากให้ list เหรียญอะไรหรือพิมพ์เหรียญอะไรพิมพ์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาดูให้แล้วมาบอกให้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ